บัวเมียนมัวตอยแต่ตอก็เยว่าบัวกันหิวเนี่ยก้องเจียตายเจียบเจียบอย่างนายบัวจิงให้ภาคเหนือจะเก่งตุจิบความเดือดร้อนช้ำหายแง่ วิจุลมจุเมียนปัว บุญยตองบุยหลางโลหอยเยี่ยมไหนจะเก่งมาความอุดมสมบูรณ์อีจังห้างไหนอะมังฮะปุงเนี่ยมองก้ายแง่ แต่ฟันเมียนปัวลมโจปุนได้ลมจางกันนายมกองโฮมกองไฟอย่าจุโตปัวไตเจงวมกรอย่าไฟฟันไม้บิวงตุยบิวงอย่าใต้โจปุนได้ลมแง่วมอย่าตาตุเปะตาตุเสียบเยี่ยมเถาบุญเยตองเยี่ยมเถาบุญเยเปียวมิง นินเยกรตรงชวดนายกันในบุงไฟแง่จันว่าเหี่ยวนาย พี เอ็ม สองจุดห้า วิจุมาเมียนปัวหล่มช้ำจึงแต่ชวดหยุ่งกันในบุงชวดตาย โจปุนบัวแปะฟิงตะเต้าให้เสี่ยงเป็นนายมะเร็งปอดละหายแง่โอหรือว่าไม่นักท่องเที่ยวใต้อย่าบุยตองบุยหลางบุยกันนายตรงบัวป้าเจียงใหม่ยมบุยหลางน่ะอีจันยำตู้หมายอ่ะเจียนเจียอีจันนั้นหงจาเนี่ยบัวเก่งเจาะจะเก่งปาดบัว ห้างฮัเต้าเปียมิงปิงเจียงปัวไหนในบุญเขตอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า หรือว่าในบุญเขตพื้นที่ป่าอนุรักษ์จะเก่งมาจุยโฮแห่งเนี้ยโอวนน้อยเหย่เจ็บหยาง ห้างปาดเป็นยาน้อยอีล้านบาท ไฟวนเยวนปาดเยปาดโอนั่นเซปุนบัวตาเต่าตัวหิวเถา